คุณ Chatangg พัสดุสกุชชี่มาส่งค่ะ
ซื้อมาเยอะที่เก็บมันก็ไม่มี
เอาจริงโดนแฟนบ่นชัวร์ไม่เป็นไรแต่สั่งมาแล้ว คือมีทั้งหมด สาม กล่องด้วยกัน ถือว่าเป็นการบอกพิกัดร้านสกุชชี่เพิ่มด้วยนะทุกคน อันแรกมาจากร้าน Hut for Chris นี่เลยเราสั่งเป็นบันงามิโดะเอาจริงอันนี้คือจึ้งมากคือมันได้ สอง ชิ้นเลย จะแกะให้ดูอันหนึ่งกลิ่นมันดูแบบเหมือนขนมปังงางา โอ้โหเนื้อนุ่ม slow มาก โอเคกล่องแรกผ่านไปสำหรับร้านที่ สองที่เราสั่งมาจะมีชื่อร้านว่า จี วาย เอฟ ดอท squishy นะทุกคน ลิ้นพันหลายรอบมากกว่าจะพูดถูกจันจานจะเป็นโดนัทแบบนี้เลย เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อ โอ้โหกินนี้เปียกกว่า แล้วดูความแพ็กเกจแพ็กใจน่ารักมาก แล้วก็อันสุดท้ายจากร้านแซลมอนซันนี่ นี่ทุกคนเหมือนเค้กที่แบบว่าหลุดออกมาจากดิสนีย์เค้กที่เขาเรียกกันคือเค้กมินนี่นะทุกคนโหเนื้อดีมาก แต่ถือว่าชิ้นใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะแบบเยอะเลย อันนี้คือเหมาะกับสาวกดิสนีย์ประมาณนี้ แน่นอนว่าถ้าแฟนเห็นคลิปนี้คือโดนบ่นอีกชัวร์เลย ไม่เป็นไรซื้อมาแล้วเนาะ ตั้งใจทำงานเก็บเงินมาซื้อสกุชชี่